เปิดภาพล่าสุดของสุนารีต้องบอกว่าเป็นนักร้องสาวที่หลายคนรู้จักกันดี สุนารีราชสีมาค่ะ อัปเดตให้เห็นผ่านทางอินสตาแกรมแล้วกับล่าสุดต้องบอกว่าปังจริงๆ เพราะว่าเจ้าตัวเองออกมาเผยภาพให้ได้เห็นกันซึ่งทีมนี้เป็นทีมแพทย์ศัลยกรรมผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางทำหัตถการในห้องผ่าตัดของโรงพยาบาลศัลยกรรม ดับเบิลยู และทีมน้องๆของพี่ปุ้ยดูแลกันอย่างใกล้ชิด พร้อมทั้งต่อมา ปุ้ยยังโพสต์อีกว่ามาดูแลเคสและทำความเข้าใจเป็นขั้นตอนสุดท้าย ก่อนสุนารีจะเข้าห้อง โอ อาร์ ดึงหน้าหย่อนคล้อยตามวัยทั้งสามส่วน การผ่าครั้งนี้พี่ปุ้ยปรึกษากับสุว่าควรทำไปพร้อมๆกัน กับถุงไขมันใต้ตาและไขมันเหนียงใต้คางเมื่อเห็นพ้องจะต้องตัดสินใจเลยภายในวันเดียว จะทำให้แบบนี้ปุบปับทำงานเลย คือสุเขามั่นใจเราทีมมั่นใจทีมแพทย์มั่นใจในการผ่าตัดในโรงพยาบาลอยู่แล้ว เรื่องมันก็เลยรวดเร็ว ความปลอดภัยสูงสุนารี คอนเซปต์สายธรรมชาติ ไม่เน้นตึงจนผิดรูป หรือเปลี่ยนไปจากเดิม ซึ่งตรงนี้ก็ตรงกับคอนเซปต์เป็นโรงพยาบาล เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดของทีมแพทย์โรงพยาบาล ดับเบิลยู ค่ะวันพรุ่งนี้พี่จะพาดูหลังจากทำอีกครั้ง ล่าสุดปุ้ยได้เผยภาพสุนารีก่อนและหลังทำศัลยกรรม ต้องบอกว่าเปลี่ยนไปอย่างเห็นได้ชัด เป็นยังไงกับความสวยที่เพิ่มขึ้นขนาดนี้ มาติดตามชมกันค่ะ